สำหรับคลิปนี้นะคะนักเรียนก็จะเป็นคลิปที่บอกว่าการบ้านของเราหลังจากที่ได้ฝึกใบงานที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยในเรื่องของการวาดเสาเจ็ดต้นที่ว่าเนี่ยนะคะหลังจากฝึกไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำแบบ แบบฝึกแบบฝึกหัดหรือเอ่อการบ้านอย่างไรนะคะเราก็มาดูคลิปนี้กันค่ะในส่วนของการบ้านของเรานั้นครูให้ทำดังนี้ก็คือให้นักเรียนสรุปคำสั่ง เป็นงานท้ายบทเรียนเนี่ยนะคะ ให้นักเรียนสรุป สรุปว่า คำสั่งที่เราใช้ในใบงานที่หนึ่งเนี่ยมันมีคำสั่งอะไรบ้าง นะเรามาดูนะคะ ครูหมายเหตุไว้ว่าไอ้เครื่องหมายลูกศรเนี่ย ครูให้ใช้เครื่องหมายลูกศรเนี่ยแทนคำอธิบายว่าลำดับต่อไป สิ่งที่จะต้องทำคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเจอลูกศรเนี่ยให้ให้ใช้ลูกศรเลยนะคะครูให้ใช้ลูกศรเลยยกตัวอย่างเช่น คำสั่งที่หนึ่งสมมุติว่าเราใช้คำสั่งลายนะคะเธอก็เขียนคำว่าลาย ถามว่าไอ้คำสั่งลายเนี่ยนักเรียนเอามาจากที่ไหนนะคะนักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปดูในคลิปของครูเนี่ยที่ว่าเราทำใบงานเนี่ยยกตัวอย่างเช่นคำสั่งลายเนี่ยเห็นไหมคะสัญลักษณ์หน้าตามันเป็นแบบนี้ เมื่อหน้าตามันเป็นแบบนี้แล้วมันก็ยังมีคำว่า line L I N E นี่คือคำสั่ง line ถามว่าคำสั่ง line นะมันมีประโยชน์อะไรเราเอาไว้สร้างเส้นตรงจำได้ใช่ไหมคะเส้นตรงที่ว่านะจะสร้างเป็นเสาจะสร้างเป็นอะไรก็ช่างแหละแต่ว่าสร้างเส้นตรง ทีนี้เงื่อนไขการใช้คำสั่งของเราเนี่ย นอกเหนือจากบอกว่าใช้สร้างเส้นตรงประโยชน์ก็คือใช้สร้างเส้นตรงพอบอกประโยชน์เสร็จแล้วเรียบร้อยขีด slash สอง สองขีดนะคะ slash สองขีดนี่คือครูขีดและ slash สองขีด เงื่อนไขการใช้คำสั่ง วิธีการทำทำยังไงก็ก็อันดับแรกเราอาจจะพิมพ์คำว่า line เข้าไปใน command line แล้วกด enter หรือไปคลิกที่สัญลักษณ์ line ตรงนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการเข้าคำสั่งจากนั้นขั้นตอนต่อไปเห็นไหมคะครูใช้ลูกศรให้นักเรียนใช้ลูกศรแบบนี้เลยขั้นตอนต่อไปกำหนดจุดเริ่มต้นของเส้น ขั้นตอนต่อไปกำหนดจุดที่จะลากเส้นมาถึงอ้าวเราไปดูซิไอ้กำหนดจุดเริ่มต้นของเส้นกับกำหนดจุดที่จะลากเส้นมาถึงนะมันเป็นยังไงอ่าครูใช้คำสั่ง line นะคะ line specify first point เห็นไหมคะมันบอกให้กำหนดจุดเริ่มต้นของเส้น first point ให้กำหนด first point อ่าครูก็ไปกำหนดเลยค่ะครูคลิกเมาส์ตรงนี้พอคลิกเสร็จแล้วเรียบร้อยก็บอก specify next point next point ก็คือจุดต่อไปอ่าถ้าครูคลิกตรงนี้อ่านะคะครูคลิกตรงนี้ นะคะ มันก็ได้จุดถัดไปเห็นไหมคะ มันก็ถามต่อไปเรื่อยแหละ next point ไปเรื่อยแหละ ถ้าเราอยากจะต่อไปอีกเราก็ next point นะคะ แล้วก็ next point ถ้าต้องการจบก็เคาะ enter อีกครั้งหนึ่งจนจบนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยอธิบายคำสั่งลายไว้ว่า หนึ่งประโยชน์คือใช้สร้างเส้นตรง จากนั้น slash slash เงื่อนไขการใช้คำสั่งหลัง slash เนี่ยนะคะ ให้บอกเงื่อนไขการใช้คำสั่ง เงื่อนไขการใช้คำสั่งก็คือเข้าคำสั่ง line นี่คือการเข้าคำสั่ง line อาจจะพิมพ์คำว่า line กด enter หรืออาจจะคลิกที่เครื่องหมาย สัญลักษณ์ line ตรงนี้ก็ได้ จากนั้นกำหนดจุดเริ่มต้น first point เห็นไหมคะกำหนดจุดเริ่มต้นของเส้น จากนั้นกำหนดจุดที่จะลากเส้นมาถึงก็คือ second point next point นั่นแหละ อันเดียวกันนะคะ แล้วสุดท้ายทำไงคะ หลังจากนั้น อ่า หลังจากนั้น เราก็ต้องเขียนต่อไป หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็กด enter ถูกไหมคะ นี่ถ้าให้เบ็ดเสร็จจบสิ้น อ่าครูก็วางนะคะ หลังจากนั้นจบ enter อันนี้ถือว่าครบถ้วนแล้วค่ะนักเรียน นี่คือตัวอย่างนะคะ สำหรับคำสั่งลายทีนี้ในใบงานของเราอ่ะ มันมีคำสั่งอะไรอีกบ้าง เราลองไปดูกันสิ เห็นไหมเราเริ่มต้นใช้คำสั่ง ลายก็จริง แล้วคำสั่งต่อมามีอะไรบ้างอ่ะลองย้อนกลับไปดู ดูจากการใช้ใบงานนี้ก็ได้ นะคะ คนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ บอกแล้วว่าเธอไม่ต้องลงทุนถึงขนาดซื้อคอมพิวเตอร์มาฝึก แต่ให้ดูจากคลิปของครู แล้วก็ดูว่ามีคำสั่งอะไรบ้าง นี่เริ่มต้น อ่าอันนี้เซตนะคะ Object Snap มีไว้ทำอะไร เธออธิบายได้นะคะ Object Snap มีไว้ทำอะไร นี่คำสั่ง line ลากไป อันนี้ construction line นะคะ เดี๋ยวครูต้องแก้ใบงานตรงนี้ นี่ไม่ใช่ line นะคะ construction line อ่า คำสั่ง line เสร็จแล้วมีคำสั่งอะไรคะ มีคำสั่ง zoom on คำสั่ง zoom on ใช้ทำอะไร นักเรียนก็เอา คำสั่ง zoom on เนี่ยมาอธิบายได้นะคะคำสั่ง zoom on ของเรา ตอนท้ายใช้ทำอะไรคะอ้าวเอามาสั่งคำสั่ง tool on zoom on วางค่ะ นี่นักเรียนก็เอาคำสั่ง zoom on มา คำสั่ง zoom on zoom enter a enter นะคะ เนี่ย zoom enter a enter นะคะ เดี๋ยวให้ตัวเล็กนิดนึง อ่า นี่ใช้คำสั่ง zoom all ถามว่าคำสั่ง zoom all ประโยชน์ของมันคืออะไร นักเรียนก็ต้องบอกประโยชน์ค่ะ ประโยชน์คือ ใช้ซูมเนี่ยใช้สำหรับ ขณะนี้ของเราก็คือย่อถูกไหมคะ ซูมของเราขณะนี้คือย่อใช่ไหมคะ หรือจะใช้คำว่าย่อขยาย ย่อขยายภาพ อืม หรือย่อขยายวัตถุก็แล้วแต่นะคะ อ่า นักเรียนก็ใส่ไปย่อขยายนะคะ วิธีการเข้าคำสั่งทำยังไงคะ พิมพ์ Z ใช่ไหมคะ พิมพ์ Z แล้วก็กด Enter ถูกไหม นี่คือสัญลักษณ์ Enter นะคะ ก็พิมพ์ Z Enter นะคะ จากนั้นก็พิมพ์ A Enter ถูกไหมคะ คัดลอกมาวางเลย ต่อด้วยพิมพ์ A Enter นะคะ เดี๋ยวกันนะคะ นี่ครูทำตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งคำสั่งเห็นไหมคะคำสั่ง Zoom All ประโยชน์ของมันดูตามเมาส์ที่ครูชี้นะคะ ประโยชน์ของมันก็คือใช้ย่อขยายภาพ จากนั้น slash สองครั้ง เงื่อนไขการใช้คำสั่ง ก็พิมพ์ zoom พิมพ์ พิมพ์ Z Enter จากนั้นพอลูกศรความหมายก็คือแล้วลำดับต่อไปพิมพ์ A Enter นะคะ แล้วเป็นไงต่อคะ แล้วก็ภาพจะถูกย่อลงมาอยู่ในจออย่างนี้เป็นต้นอ่าอยู่ในจอสีดำโอเคนะคะ เข้าใจตามนี้ นี่ก็คือเอ่อสิ่งที่สำหรับการใช้คำสั่ง zoom all ขณะนี้เราอาจจะเจอคำว่า zoom all แล้วมันย่อนะคะ จริงๆ zoom เนี่ยมันก็ขยายได้แต่งานนี้ที่เราเจอเนี่ยมันย่อนะคะ มีคำสั่งอะไรอีกคะอ้าวเราลองไปดูยกตัวอย่างเช่นนะคะคำสั่งซูมผ่านไปแล้วอ้าวได้เสามาต้นหนึ่งแล้วใช้คำสั่ง array เห็นไหมคะ มีคำสั่ง array array นักเรียนก็สามารถที่จะลอกไอ้ตรงเนี้ยไปวางนะคะ นักเรียนจะต้องใส่ค่าอะไรบ้าง ระบุ rectangular array เลือก rectangular array ระบุจำนวน row ระบุจำนวนคอลัมน์ ใส่ค่า row offset ใส่ค่าระยะห่างของคอลัมน์ หรือคอลัมน์ offset จากนั้นเลือกวัตถุต้นแบบ เห็นไหมคะ นี่คือเงื่อนไขของการใช้งาน นักเรียนก็ว่าไปค่ะ เราก็เอาไปใส่ของเราในท้ายใบงาน นี่เลยค่ะ นี่คำสั่งต่อมา คำสั่ง zoom all ผ่านไปแล้วคำสั่ง array เห็นไหมคะ คำสั่ง array อ่า สัญลักษณ์ของคำสั่ง array นักเรียนก็ไปคัดลอกสัญลักษณ์มันมานะคะ หรือนักเรียนจะใช้มือวาดลงในกระดาษก็แล้วแต่นะคะ ไอ้หน้าเนี้ยมันจะอยู่หน้าสุดท้ายของใบงาน นักเรียนสามารถที่จะเขียนได้นะคะ บางคนบอกผมลอกใส่กระดาษอีกต่างหากได้ไหมก็แล้วแต่นะคะ เผื่อมันไม่พอ อ้าว array เธอก็เอาอันนี้มา เธอจะเธอจะลอกสัญลักษณ์มาด้วยก็ได้ สัญลักษณ์ไปไหน เดี๋ยวไปคัดลอกสัญลักษณ์มาก่อน ขออนุญาตคัดลอกสัญลักษณ์นิดนึง อ้าว คัดลอกค่ะ นะคะ ครูก็คัดลอกสัญลักษณ์ไปวาง อ่า นี่ทำตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ อ่า ครูเอาสัญลักษณ์ไปวางค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของ array นะคะ array ใช้ทำอะไร ใช้สร้างวัตถุ ให้เกิดขึ้นเหมือนต้นแบบถูกไหมคะ อ่า ใช้สร้างวัตถุ ภาษาไทยค่ะ แก้ไขเป็นภาษาไทยค่ะ ใช้สร้างวัตถุ เหมือนต้นแบบสมมุติอย่างนี้นะคะ เหมือนต้นแบบยังไงอ่ะ เอาก็สร้างเสาไงนะคะ ใช้สร้างวัตถุเหมือนต้นแบบ โดยวัตถุเหมือนต้นแบบที่ว่าเนี่ย นะคะ ใช้นี่คือประโยชน์ของมัน นี่เห็นไหมคะ อันแรกเป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ จากนั้น slash slash สองที เพื่อที่จะบอกว่าขั้นตอนต่อไปของการใช้คำสั่งทำอะไร ก็คลิกตรงนี้ถูกไหมคะ คลิกที่สัญลักษณ์ตรงนี้ นะคะ อ่า คลิกที่สัญลักษณ์ตรงนี้ โอเคค่ะ นี่แล้วก็เข้าไปสู่การใช้งาน จากนั้นทำอะไรคะ นะคะ จากนั้นไม่ต้องใช้คำอธิบายเยอะนะคะ ครูบอกแล้วไม่ต้องใช้คำอธิบายเยอะ ให้ใช้ลูกศรแทน จากนั้นสิ่งที่ต้องทำคือ กำหนดจำนวน ระบุ การเลือก row offset พูดผิดค่ะ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ อ่า แป๊บหนึ่ง array array อยู่ไหน ไปดู array ก่อน นี่ ระบุอะไรบ้าง rectangular array เช็คที่ rectangular array ใน array ใน dialog box ชื่อ array ระบุ rectangular array ระบุจำนวน row ระบุจำนวนคอลัมน์ นี่นักเรียนก็ว่าไปสิคะตามนี้ นะคะ อ่าไปเลยค่ะ นะ ใน array ในในบล็อกของ array ในหน้าต่างของ array อ่าในหน้าต่าง ในหน้าต่าง array ทำอะไรบ้าง นะคะ เลือก rectangular ใช่ไหมคะ rectangular อ้าว จากนั้นทำอะไรคะ อ้าว เลือก rectangular เสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราก็ไประบุจำนวน row กำหนด จำนวน row โอ้ย ใส่จำนวน row ใส่จำนวน row ไล่ไปเรื่อยนักเรียนยังไม่หมดเห็นไหมคะใส่จำนวนคอลัมน์อ่าตรงนี้ก็ใส่ไป จากนั้นทำอะไรล่ะนะคะ ตรงนี้ใส่จำนวนคอลัมน์ สมมติอย่างเงี้ยนะคะ ใส่จำนวนคอลัมน์พอขั้นตอนต่อไปทำอะไรล่ะนักเรียนก็พิมพ์ไปเขียนไปนะคะขั้นตอนต่อไปทำอะไรล่ะนักเรียนก็เขียนไปเรื่อยแบบนี้ลักษณะนี้นะคะมันอาจจะสองบรรทัดสามบรรทัดจบ จนจบคำสั่ง array เธอก็ไล่ไปเรื่อย ในใบงานของเรามันไปจบที่คำสั่งอะไรคะเราดูซิ สุดท้ายเพื่อให้ได้เสาควรวัดระยะให้ได้ตามนี้นั่นแสดงว่าสุดท้ายแล้วมันไปจบที่คำสั่ง dist หรือเปล่า นะคะบางคนบอกยังไม่ใช่ dist อย่างเดียวนะผมทำสุดท้ายเนี่ยผมเซฟไฟล์นะก็โอเคเซฟไฟล์ก็คือคำสั่งสุดท้ายการบันทึกทำอย่างไงนะคะ save as มีประโยชน์อะไรแล้วก็ว่าไปนะคะนักเรียนก็มาทำสรุปคำสั่งให้ครูค่ะ หนึ่งใบงานเนี่ยถามว่ามันมีแค่สิบคำสั่งใช่ไหมอาจจะไม่ใช่อาจจะมีแค่แปดคำสั่งใบงานที่หนึ่งเนี่ย หรืออาจจะมีสิบสองคำสั่งทั้งนี้ขึ้นกับอยู่ขึ้นอยู่กับการที่เธอไปเช็คมาจากในใบงานจากในคลิปนะคะอ่าให้ทุกคนตรวจสอบ ก็ลองทำสำคัญที่สุดก็คือเขียนให้ครูอ่านออกนะคะ แล้วก็สรุปใบงานแบบนี้มาส่งครูค่ะ โอเคไหมคะเข้าใจนะคะเป็นแนวทางค่ะ นี่คือแบบฝึกหัด ท้ายใบงานที่หนึ่งเป็นงานของท้ายใบงานที่หนึ่งที่ทุกคนต้องทำส่งครูค่ะ ตามนี้นะคะ โชคดีค่ะ